การใช้แผนที่ดาวทำได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม แผนที่ดาวมีหลายแบบ ในกิจกรรมนี้ใช้แผนที่ดาว สสวทแผ่นดาวทั้งสามแผ่นมีข้อมูลของดาวมากน้อยแตกต่างกันตามความยากง่าย ในกิจกรรมนี้จะใช้แผ่นดาวแผ่นที่สอง แผ่นดาวมีสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นดาวซีกฟ้าเหนือ และอีกด้านหนึ่งเป็นดาวซีกฟ้าใต้ แผ่นดาวแสดงข้อมูลของดาวและกลุ่มดาว บริเวณขอบแผ่นแสดงข้อมูลวันที่และเดือน ซองแผนที่ดาวก็มีสองด้านเช่นกัน โดยแบ่งเป็นด้านทิศเหนือ และด้านทิศใต้ ซองแผนที่ดาวแสดงข้อมูลของมุมทิศ และมุมเงย บริเวณขอบแสดงข้อมูลของเวลาที่จะดูดาว มุมเงยมีค่าตั้งแต่ศูนย์องศาที่เส้นขอบฟ้าขึ้นไปเรื่อยๆ มีค่าเพิ่มขึ้นช่องละ สิบห้า องศา จนถึงจุดเหนือศีรษะมีค่ามุมเงย เก้าสิบ องศา มุมทิศมีค่าตั้งแต่ศูนย์องศาที่ทิศเหนือ วนไปยังทิศตะวันออกที่มุม เก้าสิบ องศา ทิศใต้ที่มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทิศตะวันตกที่มุม สองร้อยเจ็ดสิบ องศา และกลับมาทิศเหนือที่มุม สามร้อยหกสิบ องศา หรือ ศูนย์ องศา นอกจากนี้บนซองแผนที่ดาวยังมีสัญลักษณ์อื่นๆ สัญลักษณ์ดาวยิ่งมีขนาดใหญ่ยิ่งสว่าง ตัวเลขแสดงค่าอันดับความสว่าง ยิ่งตัวเลขน้อยยิ่งสว่าง การดูดาว หันหน้าซีกฟ้าเหนือของแผ่นดาวให้อยู่ด้านเดียวกับด้านทิศเหนือของซองแผนที่ดาว นำแผ่นดาวแผ่นที่สองใส่ในซองแผนที่ดาว กำหนดวันและเวลาที่สนใจ เช่น จะดูดาววันที่ สิบห้า มกราคม เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา หมุนแผ่นดาวให้วันที่และเดือนที่สนใจ ตรงกับเวลาที่ต้องการสังเกตบนซองแผนที่ดาว แผนที่ดาวแสดงดาวที่ปรากฏในวันและเวลาที่สนใจ อ่านค่ามุมทิศและมุมเงยของดาวที่สนใจ เพื่อไปหาตำแหน่งดาวหรือกลุ่มดาวบนท้องฟ้าจริง การดูดาวบนท้องฟ้าจริงให้หันหน้าไปทางทิศเหนือและหันแผนที่ด้านที่เขียนว่าทิศเหนือเข้าหาตัว ยกแผนที่ดาวตั้งขึ้น ทิศของแผนที่ดาวจะตรงกับทิศบนฟ้า หาตำแหน่งดาวที่สนใจโดยสังเกตไปตามมุมทิศ และมุมเงย กลุ่มดาวที่น่าสนใจวันที่ สิบห้า มกราคม เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ได้แก่ กลุ่มดาวค้างคาว ซึ่งสามารถใช้หาทิศของดาวเหนือได้ ขยับเวลาไปข้างหน้าเล็กน้อย กลุ่มดาวค้างคาวกำลังจะตก กลุ่มดาวหมีใหญ่กำลังจะขึ้น กลุ่มดาวหมีใหญ่สามารถหาทิศของดาวเหนือได้เช่นกันในเวลาเดียวกันที่ท้องฟ้าด้านทิศใต้ก็จะเห็นกลุ่มดาวที่น่าสนใจเช่นกลุ่มดาวสุนัขใหญ่ กลุ่มดาวนายพราน ซึ่งกลุ่มดาวนายพรานก็สามารถใช้หาทิศเหนือได้เช่นกัน ดาวเบเทลจูส ดาวซิเรียส ดาวโปรซีออน ดาวทั้งสามจะมองเห็นเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าขนาดใหญ่ ซึ่งจะเห็นในช่วงฤดูหนาว เรียกว่าสามเหลี่ยมฤดูหนาว ส่วนทางด้านทิศเหนือช่วงฤดูร้อน เช่น วันที่ สามสิบ เมษายน เวลาเที่ยงคืน จะเห็นดาวหางหงส์ ดาววิกา ดาวตานกอินทรี เห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าขนาดใหญ่ ซึ่งจะเห็นในช่วงฤดูร้อน เรียกว่าสามเหลี่ยมฤดูร้อน การดูกลุ่มดาวจักรราศี บนแผนที่ดาวจะมีแถบแสดงวันที่ตลอดหนึ่งปี แถบนี้คือตำแหน่งปรากฏของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า เรียกว่าเส้นสุริยวิถี เส้นสุริยวิถีพาดผ่านกลุ่มดาวทั้งหมด สิบสอง กลุ่มในช่วงเวลาหนึ่งปี กลุ่มดาวเหล่านี้เรียกว่ากลุ่มดาวจักรราศี กลุ่มดาวจักรราศีสามารถใช้ในการบอกชื่อเดือนได้ โดยดวงอาทิตย์จะปรากฏตรงกับกลุ่มดาวจักรราศีของเดือนนั้น โดยกลุ่มดาวจะลับขอบฟ้าพร้อมดวงอาทิตย์ทางทิศตะวันตก หมุนแผนที่ดาวให้ตรงกับวันที่ สิบห้า เมษายน เวลา สิบแปด นาฬิกา กลุ่มดาวแกะเป็นกลุ่มดาวในราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีของเดือนเมษายน จะลับขอบฟ้าพร้อมดวงอาทิตย์ทางทิศตะวันตก การสังเกตทางช้างเผือก บนแผนที่จะปรากฏแถบแสดงตำแหน่งของทางช้างเผือก บริเวณทางช้างเผือกที่พาดผ่านกลุ่มดาวหลายกลุ่ม โดยกลุ่มดาวคนยิงธนูและกลุ่มดาวแมงป่องจะมีความกว้างใหญ่และหนาแน่นเป็นพิเศษ การสังเกตการทางช้างเผือกด้วยตาเปล่าจะทำได้ต่อเมื่ออยู่ในที่มืดสนิทในชนบทหรือป่าเขา ท้องทะเล และไม่มีแสงจันทร์รบกวน